สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับผมวันนี้ก็จะมาลง event ticket ในโหมด Extreme ให้ดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเซตที่พี่ เตรียมไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก็ต้อง มี เพราะว่ามี คน เพื่อนบ้านเราเล่นไว้นะครับผมต่างชาติ เขาผ่าน EX ได้แต่เราเข้าไปก็ ต้องสุ่มธาตุนิดนึงนะครับผมบางทีได้ธาตุที่เล่นยากมันก็จะเล่นยากแต่ถ้าได้ธาตุที่ชนะทางก็เล่นง่ายเลยครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเมื่อกี้เข้ามาพี่มีเพชรเท่าไหร่นะ <laughs> ลืมขอดูก่อน49541โอเคใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม intro มา โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปทีละ step เลย ตัวแรกที่ต้องลงก็คือตัวนี้ นี่แล้วก็เลือกโหมด Extreme อ้าวมันไม่มีให้เลือกเหรอ ว่าเราจะเล่นอะไร <laughs> มันให้เลือกตอนไหนวะ ลงไปเลย นี่ไงมีให้เลือกแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกอันนี้ โอเค ได้เพชรกับได้โก รอเวลาหมด จึง มา โอเคเว็บแรกก็ ก่อนจะ next wave เราต้องลง Speed Wagon ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอใน wave ที่2ก็อัพ Speed Wagon อีก1ขั้น ใน wave ที่2อัพ Speed Wagon อีก1ขั้น โอเค มาแล้วเราเจอธาตุอะไร เฮือเราเจอธาตุพืช <laughs> แล้วเราเป็นน้ำกับเฮือ จะผ่านไหมเนี่ย มาแล้วเดี๋ยวเราอัพ กดคลิกรัวๆเลยเพื่อไม่พลาดก็กดไป นี่ไงแล้วก็อัพ ตังไม่พอเนี่ยพอแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราลงอูริว ลงอูริว ตรึง มาแววมาเวล แล้วก็จะลงอูริวหนึ่งตัว พอลงอูริวเสร็จก็ อัพ Speed Wagon ต่อโอเคเดี๋ยวเราลงอูริวตรงนี้แล้วกัน นี่เลยกลางๆเย้ย นี่เราลงอูริวแล้วก็อัพ Speed Wagon ครับผม อัพ Speed Wagon อัพ2ขั้นเลยนะอันนี้ ใช่ไหม ได้ ชิปนี่ไง แล้วก็อัพ Speed Wagon ใน wave ที่3เอื้อเราอัพเกิดป่ะ <laughs> ใน wave ที่4นี้ก็ต้องลงอูริว1ตัว ลงไปอีก1ตัว ปิ้ง โอเค เราอัพไปเป็นขั้นที่4แล้ว ถูกต้องใน wave ที่4เราต้องอัพ Speed Wagon เป็นขั้น4แล้วก็ขั้น5ทันปะวะ ยิง นี่ไง อัพขั้น4เป็นขั้น5แล้วก็ ใน wave ที่5นี้ก็ต้อง อัพ Speed Wagon เป็นขั้น6แล้วก็ อัพเป็น6กับ7เลย อัพเป็น6ใน wave ที่5ต้องอัพ Speed Wagon เป็น6กับ7โอเค จะผ่านหรือเปล่า เราไปต้องผ่านดิ เดี๋ยวกันนะ ตังไม่เด้งเลยเว้ย <laughs> ยังไง ปึ๊บ แล้วก็ wave ที่6 อัพ speed เป็นขั้น8โอเค แล้วก็ลงอูริวเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ปึ้ง แล้วก็ต่อไปก็ ถ้างงไงก็อย่าลืมก็ดูหลายๆรอบแล้วผมจะเพื่อความเข้าใจ แล้วก็ turn นี้ก็ turn ที่7 อัพ turn ที่7แล้วอัพแล้วก็ลงอูริวเพิ่มอีก3ตัว ปึ๊บ1 2แล้วก็3ลงอูริวเพิ่ม3ตัวแล้วก็อัพ Speed Wagon ไป เราอัพ Speed Wagon ตอนนี้เป็นขั้น9แล้ว เดี๋ยวอัพ Speed Wagon เป็นขั้น10เนี่ยตัว powerful มา เดี๋ยวพอเราอัพเป็น10ปุ๊บเราก็มาอัพอูริวต่อ ชึบ นี่ก็ ปึ๊บนี่มันก็จะโจมตีตัวนี้ โอเค อัพ Speed Wagon เป็น11แล้วก็ลงอูริวอีก2ตัวโอเค นี่เลยครับผมแล้วก็ลงอูริว2ตัว เดี๋ยวเราต้องอัพขั้นอูริว อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลง buff แล้ว ทันเปล่า <laughs> ทันปะวะ 1,400ทันไหม ทันครับผม นี่ไงโอเค พอเราลงอูริวอัพขั้น2แล้วเราก็จะอัพ buff เอลวินนะครับผม เราจะลงเอลวิน ไว้ตรงนี้ แล้วก็อัพแล้วก็ปึ๊บตอนนี้ก็ speed wagon ไปก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ buff แล้ว แล้วเราก็จะลงอีกตัวหนึ่งเลย นี่ โอเคเราจะลงเออร์วิน แล้วก็อัพ speed wagon เป็น12นี่เดี๋ยวอัพเป็น12แล้วก็จะลงเออร์วินเพื่อเป็น buff ส่งต่อ ตึง นี่ อัพ speed wagon แล้วก็ลงเออร์วิน ไว้ตรงนี้ ปึ๊บโอเค แล้วก็ buff ก่อนเลยครับผมเพื่อไม่ให้ขาดตอน ก็ปึ๊บ โอเคแล้วเราก็ลงเออร์วิน แล้วก็ลง เดี๋ยวเราจะทำการ อัพเดี๋ยวลงนี่เลยแล้วกันนะ นี่เราลงได้เลยเราลงเลยแล้วกันปึ๊บ แล้วเราก็คอยรับนะครับผมไม่ให้พลาด เดี๋ยวเราก็จะอัพนี่อัพไป โอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็ buff เออร์วินนะผมแล้วก็พี่จะทำการอัพเจ้าตัวนี้ เจ้านินจาปึ๊บโอเคติดเลือดไหลละ แล้วตอนนี้ก็รอ wave อย่างเดียวกับ buff แล้วก็เดี๋ยวลงหนวดดำ ลืมลงหนวดดำไปเลยนี่ พี่จะลงหนวดดำตรงนี้ปึ๊บ โอเคแล้วก็ลงตรงนี้เพื่อกันหลุดนะครับผม จึ๊บนี่โอเค นี่ก็จะติดเลือดไหลโอเคแล้วเราก็ จะอัพ buff เออร์วิน กดไม่ทันโอเค โอเคน่าจะไปได้ดีไปได้สวย ตอนนี้พี่อัพ speed wagon ไปที่ขั้น14พอแล้วน่าจะพอแล้ว ทรูป เดี๋ยวอัพตัวนี้ให้ตันนี่โอเค เพื่อ damage ที่มหาศาลแล้วก็ เดี๋ยวรอ buff เอวินไปเรื่อยๆน่าจะผ่านไม่ยากนะครับผมสำหรับในโหมด Extreme โดยใช้วิธีนี้เห็นไหมธาตุที่ออกมาเป็นตัวที่พี่แพ้ทางด้วย <laughs> ดวงไม่ดีซะเลยถ้าเราเจอตัวที่เป็นธาตุไฟอูริวเราก็จะได้เปรียบ อันนี้เราเป็นธาตุพืชชนกับธาตุพืชนะครับผมเห็นไหม โอเคหรือใครจะหนวดดำมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่ตรงนี้หรือว่าวางตรงนี้หนวดดำนี่วางตรงไหนก็ได้ โอเคนี่เราจะอัพขั้นสุดท้ายละโอเคนี่ เท่านี้ ก็เสร็จแล้ว มันก็จะตีเลือดไหลหรือว่าเราจะลงอีกตัวก็ได้นะถ้าเงินเหลือเราก็สามารถลงอีกตัวได้เดี๋ยวเราก็จะบัฟไปเรื่อยๆ ปึ๊บ โอเค นี่ตัวแอร์มา ชืบ โอ้เลือดเยอะเลือดเยอะ นี่ไงเลือดเยอะก็ไม่เท่าไหร่ มาแล้วนี่ไงได้ gem เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวตอนจบจะได้ gem เท่าไหร่ เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล ปึ๊บ นี่เงินเหลือเราก็จะไป อัพอูริวนะครับผม เราจะอัพอูริวให้ตันโอเค มา ช่วงนี้เงินเหลือก็อัพอูริวให้ตันเลย ทำ damage หรือใครจะเอาเมอร์ลินมาก็ลงเมอร์ลินได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะลงเมอร์ลินด้วยเอาไว้ตีบอส โอเคจังหวะนี้ เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม slow ตรงนี้ด้วยเลยนะเพื่อให้มันเล่นง่ายขึ้นนี่ แต่ตอนนี้ตังค์ไม่พอ <laughs> ลืม buff เพื่อมีตัวหลุดเราไปลงมันเลยวิ่งเร็ว นี่ไงพี่พลาดไปพี่พลาดเอง ที่พี่ไปอัพ มันก็เลยหลุดเพราะมันจะวิ่งเร็ว นี่ไงพลาดเลยครับผม <laughs> เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผมใช้แค่ตัวตีเลือด ไม่ต้องอัพเพราะว่าเวลาอัพปุ๊บมันก็จะตีไกลทำให้ไอตัวนี้โดนโจมตีแล้วมันจะวิ่งเร็ว ทำให้มันไม่ติดเลือด โอเค ดูซิได้เพชรเท่าไหร่ อันนี้ไม่ผ่านแล้วเนี่ย อันนี้เล่นไม่ผ่านแล้วดิอ่ะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ จาก5 4 5โหได้มา5,000 5,000 5เกือบ5,000 <laughs> ถ้าผ่านนี่จะได้เท่าไหร่วะเนี่ย ถ้าผ่านจะได้เท่าไหร่ อันนี้ได้มา5,000เลยนะ จาก45941นะ ได้มาเป็น5,000ว้าว50866ขึ้นมาเกือบ 5,000อ่ะ <laughs> ได้เกือบ 5,000 เพชรอ่ะ โอเคไปครับผม แล้วชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยว EP หน้าจะมาลงแบบผ่านให้ดูนะครับผม อันนี้ก็จะลงเป็นแนวแบบว่า เราถึงจะเล่นไม่ผ่านยังไง เราก็ได้เพชรเยอะอยู่ดีนะครับผม ได้ตั้ง 5,000 <laughs> ว้าว <laughs> โอเค ไปแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ ไว้ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โชคดีครับผม